เนี่ยว่าเจ้านี่
มันบ่ออกเบิดเด้อมันมาแต่ไส
เดี๋ยว
ปลาตะเพียนน่ะ
ข้าสอกเนี่ย
ปลาตะเพียนนั่นไปยัง
ตะเพียน
อยู่นั่นหนองไม้นั่นน่ะเอาเออน่าสิปล่อยปลานี้เอาตะเพียนไปปล่อย เอาตะเพียนมาใส่พี่แล้วสิเอาไปปล่อย
พอดีปล่อยเลย
นั่นล่ะเดี๋ยววานอีกจักรอบ เดี๋ยวเงี้ยมาอีกจักอันพุ่นน่ะไปไปไปวานนางหางเอาไปที่นี่
เอาอีกว่านี่
แต่แต่ตัวนี้ไงใหญ่บ่ตัวนี้บ่บ่ตัวนี้ปลาตะปลานิลใหญ่บ่
ไง
ใส่เบิ่งดูนะครับผมมาสูบ สูบน้ำออกจาก ไฮ่ใหญ่นะครับที่ สูบ เพื่อที่ให้นะครับเฮ็ดนานะครับผมเตรียมสูบน้ำออกเพราะว่ามันเปล่งออกบ่เบิดนะครับ ออกให้เชอรี่เต็มนะครับพี่น้อง สูบออกแล้วก็หาปูหาปลานะครับ วิ่งมีคนออกมาบุนี่ ลูกยิงเอาวิ่งไปซ่อนตัว เป็นตะได้กินต้มปลาคอบ่มื้อนี้ ผักบุ้งยอดละบาท
มองมันจะได้กินเนี่ย
<laughs> ใส่ใส่
เนี่ย
อีหยังอัน
ของแซ่บแล้วเนี่ย
โอ้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งดู
มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง
ใส่
มาอยู่นี่บ่อึดแนวกินเนี่ย
ว่า
เดี๋ยวจะเก็บบักม่วงเก็บผักไปกินเมียบ้าน
บักม่วงบักม่วงกันโลละยี่สิบห้าบาท ผักบุ้งก็ยอดละบาทนะครับเด้อ เป็นราคาเบิดครับอยู่ได้นี่
ตัดไว้เนาะครับ
<laughs> ปลาคอก็โลละสองร้อยว่าติ จักสิมีบ่มีบุนี่ มันมีบ่ล่ะต้นปลาคอเฮา คือเงียบปานหอยไข่แท้ ให้มันสมค่าเพิ่นแบกสูบมาในเด้อลุงชิ้นนั่นน่ะ <laughs> พุ่นนะครับ สูบใส่ให้ ให้พุ่นละ <coughs> น้ำมันยังไหลอยู่ ถ้าบ่สูบออกเดี๋ยวมันได้ดำนะครับเขาบ่ต้องการดำนะครับเขาต้องการวานอย่างเดียว เพราะว่ามันบ่ค่อยเสมอกันปานใด แต่ว่าเป็นตะเลียงปลาดีๆนะครับอยู่นี่ แดดก็ฮ้อนพี่น้อง หาบักหอยยังอ่ะนะบักหอยจูบติ ทางพุ่นแห้งเบิดไปต้น
น้ำมาได้เย็นนี่นี่แหละ
โอ้
นี่ว่าเจ้าอยู่นี่
มันบอดอยู่เนี่ยติ
คือว่านี่น้องตัวสองตั้งตัวตั้งป่ามาสองตัวน่ะ
อยู่เนี่ย
นี่มันก็เรา
แห่งเอาประทันติ
ไม่ได้เอาเนี่ย
โอ้ เอามันติเหลือลุงชิ้นอยู่บ่บัดนี้ ลุงชิ้นให้ลุงชิ้นจับเลยนะ ผู้เจ็บผักบุ้งก็เจ็บนะครับดีอยู่ได้ยอดระบาดอยู่ว่าเป็นหยังดอก นี่ครับ
เอาอีกนะ
ทั้งใดผักบุ้งขาว โอ้โซนโซนทางอันปลูกบัก โซนทางบักแตงเจ็บแล้วอย่าว่าสิได้คนเดียวเดินแบ่งกันเด้อน่ะ แบ่งกันเบิดทุกคนเด้อหารกันน่ะมันลงโต มันเปียอยู่ทั้งโขกเต็มอยู่ครับบุง
ขายกินกันละสองบาท
โอ้ยบ่ได้ดอก พูดนะ น้ำม้วนเรากำลังอัน กำลังอันเก็บหอยนะครับพุ่น เห็นปะกลุ่มดำๆกลุ่มแดงๆกัน เบิ่งเบิ่งลูกปลาปลาคอนะเพียงไหนเอาล่ะ นี่นี่แมนมาลงกิน แมนน้ำกรดมา
เงี้ยตัวไงปะ
พูดพูดพูดมันมันมันมากับกลุ่มหลังมันมากับกลุ่มหลัง
เงี้ยพูดอ่ะ
แม่แมนมาน้ำกลุ่มหลัง มีสองกลุ่มเด้ มีสองกลุ่มพี่น้องปลาปลาลูกคอก
งูไงงูตัวนึง ไงเหรอเนี่ย
มันกำลังแดงๆอยู่ตรงไว้ตรงไว้เร็ว เอาลูกมันไปปล่อยในไหนาพุ่น โอ้ยปลาลูกคอกเบิ่ง เป็นหมื่นๆตัวเนาะเพียเพียเพียมาแล้วมาแล้ว ต้น นั่นละ ปลาลูกคอกนะครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าไปปล่อยในสาอันตะขวางเด้อ มันกินลูกปลานิลปลาตะเพียนเบิดเลยนะครับ ถ้ามันได้ใหญ่แล้วเพียเพีย นี่เห็นบ่พี่น้องเป็นหมูเป็นหมูอยู่นะครับ เนี่ยลุงชิ้นปลาปลาช่อนนะลุงชิ้น เห็นแบบใกล้ชิดหรือยัง เคยเคยเห็นแบบใกล้ชิดยัง ยังใช่ไหมอย่าไปกวนมันอย่าไปกวนมัน
อะไรลุง
เออเดี๋ยวมันมาเองเดี๋ยวมันมาเอง ปื๊ดมันออกใหม่ๆนะน่าจะออกเมื่อวานนะครับเป็นไงลุงชิ้นเอามาจะเอาเอาซ้อนมาดูหน่อย ช้อนมาดูหน่อยเร็ว ช้อนไปช้อนมาดูหน่อย หนีเบิดก้อนเท่าไหร่ นี่ครับ ไม่ได้สักตัวเลย ไปแล้วต้นไปแล้ว เนี่ยลูกลูกปลาคอนะครับ เต็มน้ำอยู่ เห็นไหมพี่น้อง เนี่ยถ้าผู้ใดอยากปล่อยปลาคอนะครับเนี่ย
คว้าปะโด
ไปหาไปไปหาสอนน้องสิล่ะ ฮะ
คว้าปะชะโด
ปลาคอ เอาน้ำบ่ไหลดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน จุ่มหนีลงมาเลย
นี่ครับปะ
วุ้นเรียงไปสร้างไงดิ
บอยไม่ต้องเลี้ยงมันดอกเดี๋ยวเอาไปปล่อยทั้งเอาไปให้น้าพุ่น
ลูก แข้งแน่ลูกนี่ลูกนึงอ่ะ
หึ แพงอยู่แต่ว่ามันไปกินลูกปลาปลาคอนเป็นปลากินเนื้อเด้ กินลูกปลาไปไปลุงชิ้นไป
เรียงไปสร้างไง
นี่นี่ลุงชิ้นจับจับเอาตรงนี้ดู
หมูไหนหมูไง
เห็นบ่ นั่น
สองหมูเลย
ซ่อนเอาเลย โอ้ยบ่ได้จักตัว เสียนขนาดเลย เสียนของแท้
มาแล้วเลยมาแล้วเดี๋ยวแม่น้ำกลนไหม
มันมีอยู่สองหมู่เลยต้น
มาเก็บผักบุ้ง
โอ้ย มีแต่ลูกปลาคอนี่แหละหลายครับ เป็นหมื่นเลยอยู่นี่ พี่ ลูกปลาช่อน บ่พอแม่มันเข้ากับพ่อลูกก็ได้
ใครยังคุยวะดิ
นี่นะครับลูกปลาช่อนนะครับเด้อ นี่ ผู้เจ็บหอยก็เจ็บ มันตันดิสดเชิญ แล้วก็ค่อยๆเป่งแห้งอยู่ดอกลุงชิ้นแห้งอยู่ มันกลนลึกๆเอา
ตีราคาตีราคาที่กับปอกันเลย
โลละสองร้อยแหละปลาคอ
ฮะ
โลละสองร้อยปื๊ดเบิ่ง
ตัวไทยตัวไทยสมิ
ใช่ โอ้ย ตัวละบาทก็บ่ได้ เพียเพียพี่น้องเบิ่งตัวแดงเชียงครึ่งอยู่ ลูกปลานะครับเนี่ย เห็นแบบใกล้ชิดเลยนะครับ หลายแห้งหลายมูนะครับ ลูกปลาคอ นี่ถ้ามันบ่แห้งเขาสาวจังซี่นะครับ โกโก้เปียงน้ำมาเร็ว ปาด สาข้าวเดียวไหม แห้งแห้งเอาแห้งเอาเลยวะ
พอตอมาออกช่องยูทูบเร็ว
<laughs> แม่ปลาคอไปทางไหนเบิด อันนี้บ่แม่นสูบปลานะครับสูบน้ำออกจากไหนานะครับ <laughs> ปลานี่สิมีส่วนหน่อยนะครับเด้อ <laughs> พอดีถ้าบ่สูบออกเขาก็ไถนาบ่ได้นะครับเขาต้องสูบนะครับ เพื่อที่ได้ไถ นะครับ วันนะครับ ผมสิข้านดำ อืมเพราะว่าเพิ่นบุญเลี้ยงบ้านก็สิประมาณวันที่สิบเอ็ดที่สิถึงนี่แหละครับ บุญเลี้ยงบ้านเฮา เป็นไงต้น มื้อเช้าเขาว่าบ่อนใหญ่ครับใหญ่แน่แท้
อยู่ในนี่แหละบ่แพ้แฝงไหนต้องแฝงไหนดอก
บ่อนแบบไหนวะ
โอ้ย
มันต้อง
ปานไฟไหม
มันต้องรีอยู่เนี่ยเนาะ มันมันขึ้นไปสายใหญ่ขึ้นแล้วเด้อ
ว้ายนางเฝ้า ตัดหญ้าเฝ้าอยู่นี่
นี่ครับมันต้องจังซี่
แก่ก็บอกว่ามีทำแผน
<laughs>
ลูกน้องพ่อสวนก็บอกมีทำแผน
อันเดีเห็นเด้แลนจวดจ้าดจวดจ้าดอยู่เด้
น้องไม่ซื้อนะครับอะไรจะยากนะครับ
<laughs> อันเด้อันเด้ลูกชิ้น แม่นดอกเขามีแหอยู่ อยู่หนองหนองปลาเขาหลายอยู่ดอก ถ้าบ่ได้อีหลีก็ แหสองอันวานพุละบาทก็พอ <laughs> สัตว์ใส่มันเลยสัตว์ใส่มันเลย ตัวฐานมันกวนหมู่ เอ้ย กังฟูนะครับกังฟู เอาดีๆเอาดีๆนั่นละเออ เอาดีๆจับดีๆสาวเบิ่งป่าดูมีบ่ เฮ้ย เบิ่งป่าดูมีบ่ นานล่มจ้อย เอาดีๆ ใส่ต้นพุ่นน่ะเป้งเป้งมาอีกพุ่นน่ะ พุ่นหลันหมุนอยู่พุ่นละป่า จากเขาสูบปลาเออสูบปลาท่านสูบน้ำจากออกให้น้านะครับ เขากลับมาหาลูกปลาไปปล่อยอีกนะครับมื้อนี้ ส่วนมากก็จะเป็นปลานิ้นเออปลาตะเพียนนะครับ
ไอ้เงี้ยบดแดงขาเลยเพิ่นว่า
นี่ ไปไหมนุคิน ไปแง่มดแดงถ่ายไหม
โอ้หายยังไงน้องเนี่ยมัน
ไปไหมเดี๋ยวนี่ปลาใหม่เฮาเด้เนี่ยเลี้ยงไว้เป็นทุกต้นนะ
มันไม่เซียนอย่างนี้เด็กบ้านนอกตัวแท้มา
ไปไปเลย
กินหยับอยู่ได้ไง
เพราะว่า เนี่ยเต็มเลยนี่เต็มเลย ปุ้ยให้ผู้ใดเสียหญ้าให้อย่างดีสุดยอดนึงเบิ่ง
ควันได้บ่
ผู้ใดผู้มาเสียหญ้าให้นะ
เซียนเนี่ยเซียน
แจ๋วขนาดวะ
มดกัด ผมมีแผนกเฝ้าสวนอยู่เขารู้ตรงไหนรังมดแดง
ไม่ไม่รู้
ไม่รู้
ขนาดปลาบ้อนตัวบักใหญ่ยังไม่เห็นนะเมื่อกี้นี่ ของไม้เด้อของไม้เด้อเปิดซิงเลยเด้อมันนี่ เจ็ดแปดศอกแล้วว่ะ ก็ยังว่าแปดศอก
บอกบอกขึ้นหน่อยเถอะ
ศอกศอกเล็กน้อยเนาะมันศอกคนใหญ่เนาะ ถ้าศอกถ้าศอกพ่อใหญ่ช้างก็หนาวยุ่นแล้ว
สี่เมตร
เดี๋ยวจะเฝ้าเลี้ยงเดี๋ยวเปียมันมาหลายแล้ว ตัวเชิญไปหาหมดแดงไป <laughs> ต้นไม้กำลังขึ้นนะครับ
แต่อยู่คนละฟังมันละ
นี่ ฟังนี่พอยังนะครับเพราะว่างัวงัวยำเบิดแต่ว่าฟังนั่นยังยังแทบทุกต้นนะครับ อันนั้นกับปลูกทิ้งๆไว้ก็ยังเป็นโอ้เก็บ เก็บร้อยต้นนะครับฟังนั่น ถ้านับดีๆเก็บร้อยต้นนะครับ
ตอนนี้มันแตกยอดไม่ได้นะพี่
งัวเห็นบ่ลูกชิ้นฝั่งนั้นนะถ้านับดีๆเก็บร้อยต้นนั้นนะ เพราะว่าสิบต้นสิบต้นมันก็นิดเดียวเองเนาะ แล้วก็มันผสมผสานนะเห็นป่ะ มะไอ้ต้นพยุงไหหลามต้นแดงต้นยางนามีเบิดเลย ครับ แล้วมันก็เหลือพร้อมเอาซ้ำนี่ก็พอไม่ต้องเอาหลาย เอาแค่หมูที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นโฮมเป็นเงาให้เขาแล้ว <laughs> เดี๋ยวหวานพร้อมกัน
เปิด
<laughs>
เอาเกี่ยวหายกัน
หวานหลายยาวไม่จะไปหวาน บ่ได้บ่ได้บ่ได้ <laughs> พระเอกช่องเด้นั่นน่ะ พระเอกของช่องเด้นั่นน่ะ
เขาไลฟ์สดอยู่มาแก่
โอ้ยหน่อย
นั่นหน้าบ้านแหน่ะ ขอมาไปนี่นะ
มือหลังห่อเข่ามาเด้อ จักอาทิตย์หนึ่งมาพี่มาอยู่สวนห่อเข่ามา <laughs> มันก็ต้องคิดค่าแหละค่าร่ำค่าเรียนนะ
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกอย่างมันมีวิชาอยู่แล้ว อันนั้นเปิดซิงแหใหม่ นะครับ
ถ่ายวิดีโอเขาเดี๋ยว เอาไปนี่
ผู้ใดมาลักอันเฮ็ดอันสวนให้คือดีแต่ว่า
บอกแค่ยัง
มาลักเสียหญ้าให้พี่น้องเขาเบิ่ง
เออหันหลังมึง
แม่มันขาดเบิดแล้วเด้อต้นไม้ข่อย บ่เหลือ ว่าแล้วตัว ว่าผู้ใดมาตัดหญ้าผู้นี่ ตัดขาดพร้อมแล้วตัดต้นไม้พร้อมแล้ว เออเรียบร้อย ไปใส่ผู้ต่อมัน
ทำไหนหลักฐานแล้ว
เงือดหลายพี่น้องถือตัดหนึ่งต้น เพราะว่าตัวตัดต้นไหนเขาต้องรู้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับมันทันได้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อแตกตัวบ้านแตกเนาะทั้งนี้มันคือบ้านบ่แตก แตกบ่ต้น คุยเติมอีกเนาะ เอาดู มันถือบ่บ่าว โอ้ยปืดปืดอู้ปลาใหญ่ตัวลูกชิ้นไปเอาหาหมดแดงไป ปลาเขียงปีมนี่ปลาเขียงใหญ่ปะ แม่พี่แม่ได้กินปลาเขียงแล้วนี่ เฮ้อ ปลาปลาเขียงกันซ้ำเมื่อวานที่เขาไปเบิ่งละ
ว่าแม่นปลานิ้นมา ว้ามันใหญ่
เบิ่งพี่น้องนี่ละที่เขาไปเอาเมื่อวานเนี่ยครับพันเดียวกันเลยนี่
ปลาหมอชุมพรนะครับ
นี่ปืด ตัวนี้ให้แม่ยานาง
บ่ปลาใหญ่ชั้นมา
บ่นี่โลด แม่บ่สำบายก็ต้องให้แม่กินปลาแซ่บๆตัว
ให้ผู้เฒ่าละกิน
เลย
อืม
หลานเราก็บ่กินดอกเอ้ามันปลานิลบ่แม่นน่ะ นี่แหละที่เขาปล่อยอยู่หน้าสวนพี่น้องบ่ค่อยได้ให้เงียมันก็ใหญ่นะครับเด้อ แต่ส่วนมากมันบืนออกเบิด ลูกชิ้นโชว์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 หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ลูกโชว์ลูกค้าเอฟ
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ซีหน่อย
เอ้ยตัวใหญ่ไหมป๊าดตัว
อ่ะ
ตัวเกียบซ้ำเมื่อวานนะครับบ่บ่ค่อยได้ให้เงียดอก
ไอเชียน หน้าฝนก็มาดักรอนทำมือนี่แหละมันจะ
บ่สิแอมแล้วสิแอมพุ่นข้างหน้าที่ปล่อยห้าพันตัวเมื่อวานนี่ ว่านเฮียขี้ไล่แต่สุดชื่นได้ตัวเดียวเห็นไหม เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นะครับอ้าไปกวนไก่อีกแล้วท่านนั้น พอบ่ถือยักตัว โอ้ยขี้ไล่ครับ บ่ฮอดประมาณจักหน่อยเลย ขี้ไล่ก็บักเหี่ยวอีกว่ะ ฟูมื้อนี้หน้าให้ให้ไก่หน้าตัวนึง สิไปย่างวะ ไก่ไก่คอกงัวนะครับแล้วก็ไก่ย่างหลายนะครับเด้อ นี่ล่ะผู้ใดอยากต้มไก่ เอฟ ซี มายามก็หลายครับไก่ บ่อึดไก่อยู่นี่ปุ่นกำลังล้อม ล้อมป่าไม้เฮ็ดคอกนะครับปุ่นนะ กำลังล้อมป่าไม้นะครับป่าไม้เฮาก็ประมาณเนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ กำลังล้อมคอกไก่ ฝั่งนี้ก็เป็นหนองนะครับ ถ้ามีเป็ดอย่างดีแหละครับนี่เป็ดเล่นน้ำ อย่างมันคือบ่ถือกแหแหไม้คือบ่ถือก โอ้ล่างแห โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆนะ นี่ครับ เขาคือบ่ได้ปล่อยหลายมันคือหลายแท้ ปลานวลจันทร์นี่นะเบิ่ง น้อง นี่ปลาขาว ปลาตะเพียนนะครับเอาเสียไปปล่อยอีกนะครับเด้อ เขาก็สิกินแต่ปลานวลจันทร์นี่แหละ แต่สิไปบานเอาอีกอยู่หนองนี่แหละข้างกันอยู่
บ่าวบึกนะอยากเห็นมันเป็นไง
ปลาบึกอะ ปลาบึกอะคล้ายๆปลาอันนี่ล่ะ
ไม่รู้มันโตยัง
ปลาไอ้ยี่สบยังปลายังก็คล้ายๆปลายังก็นี่เอาโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้วเอา เอาไปซะยังหันอุ้ย
อ้าวแยกเหรอ
แยก <laughs> ยังวะ ปลาตะเพียนก็เรียบร้อยซะแล้วจะเอาไปปล่อยปลาตะเพียน นี่นวลจันทร์นะครับ
ตาไม้หน้าป่าเพี้ยนโตทำแผ่นๆนะแป๊ดนะ <laughs> กินเนี่ย
ยุตะ ท่าใด
อันนี้แหละ
โอ้เนี่ย
ตัวปลาใบกระท่อมไหม
<laughs> ท่ากระท่อม
เออ
เอามันบ่มันออกว่าเบิดดิ
ปลาดนี่
ตะเหิง
เจ๊เงี้ยว่าเจ้านี่
มันบ่ออกเบิดเด้อมันมาแต่ไส
เดี๋ยว
ปลาตะเพียนน่ะ
มันเจ๊ข้าสวกเนี่ย
ปลาตะเพียนน่ะไปยัง
ตะเพียน
อยู่นั่นหนองไม้นั่นน่ะ
เออ
เอาก็บ่แหหวดคอมันขึ้นรถ
เจ๊เงี้ยมันตัวน้อยหลายเด้
ตัวละ
เจ๊ว่าจะกินตัวเดียวที่คนหาคนวัดตรงไหน
เอาบัดสูบคือว่าพ่อ
มันเป็นสาทางเคียงนี้สาพี่เมีย
สาใด
สาจุ๊บปล่อยมาพี่เมีย
โอ้อันสาข้างหน้า ลูกใด
มีปลาแดงสองตัวนะ
ป้องได้วะ
ต้นบักใบกระท่อมอ้อมอยู่ไหม
โอ้เอาไอ้ไปปล่อยเนาะ
โอ้
<laughs> เอาบ่ มันออกลูกไป
จักเหลวมันเป็นโหล
อันน่ะตัวนั้นละไอ้เอาไปปล่อยเด้น่ะ
เนี่ยตัวนี้
เออนั่นล่ะก็นี่ได้เอาไปปล่อยเรื่อย อิ่มไปลุงกินซ้ำนี่
อิ่มแล้ว
โอ้กินหลายๆ ซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่ นี่ครับ นี่แหละกำลังงามๆใส่เดียวกันเบิดเลยบัดนี้แม่
ปลานิ่นไปต้ม
นี่ครับสวยๆเลย ใส่งามๆนะครับ อันนี้ก็มาหาลูกปลาที่เก่านะครับเด้อตัวนี้ ไปเบิ่งทางนั้นนะครับเด้อ ถือว่าต้นเอาไปปล่อยลูกน้อยๆละ
บ่มัน บ่
บ่หมานคนบ่หมานกับบ่หมานที่เก่าละทั้งนั้นก็ได้
บ่คิดรั่วดิบ่
<laughs> คนบ่หมานกับบ่หมานที่เก่าละ ถือว่าต้น
ไม่พอดีตัวนี้
เออนี่ล่ะนี่เราไปปล่อยอ่ะไอ้เพิ่นอาจสิซื้อมาเด้อเนาะ ถือว่า
นี่โอ้
ปลากระโหปลากระโหปลาแรดปลาแรดนอดปลาแรด
เนี่ยปลาแรด ปลาแรด
นี่ล่ะ ปลาแรด
เนี่ยปลาแรด
มาเร็วกูถังมาเร็ว ฟูฟูไปเอากูถังขาวมาเร็ว เอาปลานิลเอาปลาตะเพียนไปปล่อย รถรถพยาบาลเตรียมเตรียมปล่อยเลย ถังขาวมาเร็ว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  เนี่ยมันก็พอได้อยู่นะครับ
โอ้ปลานิ่นพ่อปิ้งตัวนี้
เอาก็เอาปลานิลแหละไปปิ้งน้ำ บ่ต้องวานอีกแล้วตัวเจนพอแล้ว มันที่เตือนปลาบ่อนี่ รัฐบาลเขาบอกว่าห้ามวานโดยเด็ดขาดว่าซั่นว่า เอาตกตกบ่เหลือ บ่ต้องล้างดอกบอกไว้แล้วมันบ่หมานก็บ่หมาน
นี่ไม่ตายเลย
ก็นั่นแหละเร็ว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 
กินปิ้งปลาแรดแท้แล้วมึง
เอาอีกแล้วกวนปลาอีกแล้ว โอ้ยเสากวนเสากวนมันสิบ่มากินเงียวะ
ข้างหน้าไหม
กัวเตรียมหมอใส่ นี่ครับ นี่แหละก็พอได้อยู่ดอกอยู่ทางนั้นน่ะนะ
บ่ถือกบ่ถือก
ไม่ได้ถึงเหรียญบ่มันนะ
อันนั้นบ่ถือก บ่ถือกนั่นคือเก่า
มามาเอาทั้งพี่ซอยกันเร็ว
นั่นคือเก่า
พอแล้วพอแล้วมันกวนปลา บ่ห่างดอก
คือเก่า
ฟูเปียวในกูถังมาใส่อันนี้น้ำกันเร็วโหมกันเร็ว
ใช้ทั้งนี้ทั้งไม่ตาย
ไปเร็วไปเอากูถังขาวถังนั้นมาอีกเออถังดำเร็ว ไป เลียนเลียน นี่ครับ อันนี้ก็คือเขาวานไปปล่อยนะครับเด้อ
จากมือนี่ ฮะ
ฮะ
จากมือเลยนี่
อันใดก็
อาทิตย์หนึ่งครับนี่
เออนี่แหละตัวพร้อมงาม
ไม่ว่าอาทิตย์หนึ่ง ขาวสวยครับขาวสวย
ปลาตะเพียนตัวปลาขาวสอยนี่เด้อนี่ บ่มีดอกปลาขาวสอยอยู่แถวนี้ ตะเพียนร้วนๆนะครับร้วน หลังเขียวใหญ่แน่นอนนะครับถ้าเอาหลังพี่น้องเขาเบิ่งเด้อ เอาเอาหลังเขียวไหมพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่เห็นป่ะครับถ้าหลังเขียวนี่คือมีแตะบักรุ่นซ้ำสองฝ่ามือนะครับถ้ามันใหญ่นะครับ ถ้าหลังเขียวไม่ใช่บ่แม่นปลาขาวสอยนะครับ
ขาวสวย
กูมึงแบบ เอาอันนั่นมามามาอีกจักรอบหนึ่งเด้อ เอาเออน่าสิปล่อยปลานี้เอาตะเพียนไปปล่อย
เอา
พอดี
เอาตะเพียนมาใส่พี่แล้วสิเราไปปล่อย
พอดีปล่อยเลย
นั่นแหละเดี๋ยววานอีกจักรอบ
ฮะ
เจ้าเงี้ยมาอีกจักอันพุ่นน่ะไปไปไปวานนางหางเอาไปที่นี่
เอาอีกว่านี่
แต่แต่ตัวนี้ไงใหญ่บ่ตัวนี้บ่บ่ตัวนี้ปลาตะปลานิลใหญ่บ่
ไง
ใส่เบิ่งดู
นะ
อู้หล่าคือหมันเด้อวะหมันบ่คนขี้ลายหมันบ่ เอาปลาตะเพียนแยกมาพี่ มันสิตายก่อนเนี่ยเห็นบ่มันตายเลยสิตัวนึง
น้ำไหน
ค่อยๆวางมันเนี่ย
นี่มาเห็ดเห็ดควายบอกในวันนี่เป็น หมุนจนว่าหัววิ่นตัว
เอาบ่นี่ เอาใส่วะ
บ่แม่นท้องลุงคิดมันมันอ้วน
เอาใส่วะ
เอาใส่ เราจะเอาไปปล่อยกันนะครับ
บ่แล้ว
ผัก ผักตัวเนี้ยเนาะ
อืม
บักเตียงนี่
นี่แหละ
งัดไปงัดไปเลย
มันกินทุกอย่างอ่ะล่ะปลาตะเพียน
มันบักมีเมืองไปนึงก็ตะหมอง
อืม โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปปล่อยปลาก่อนปลาได้หลาย
ปลานี้ไปใส่
ปลานิ้นเอาอันไหนตัวน้อยๆ ก็เอาลงคืนตัวไหนใหญ่ก็เอาไปเข้าหม้อ นั่นล่ะ ถ้าน้อยก็นี่ยังเต็มแหก็นี่เด้อนี่
เอาปลาแดง
<laughs> แต่ว่าซ้ำนี่ละพอดีแล้ว
ปลา
ปลาแรดเด้ยังก็เขาเอิ้นไปยังก่อนนะ
นี่ปลาแรด
มันมีหลายชนิดเด้ที่เอามาปล่อยมื้อนั้นนะ
นี่แรดครับแรด
มันแซ่บบ่ล่ะนั่น
เอามาใส่
ฮะ
แซ่บบ่
ปลาหยัง
ปลาแรดแซ่บบ่
ปลาหยังอ่ะ
เฮ้ยมันสุดยอดตัวนี้
ปลาหยังอ่ะ
มันบ่ทันได้ใหญ่แม่นตินี่
บ่เลี้ยว
ปลาหยัง
เอา ลงสู่ภูมิลำเนามันขึ้นไงดอก
ครับปลาแรดปลาแรด
อืมนี่แหละ
อันนี้แช่ลูกมันสองเดือนประมาณ
อืม มันทันได้ใหญ่นะครับ
ทำปลาเข็ง ไป
ตัวใดน้อยก็ปล่อยปล่อย
โตใหญ่
ตัวใหญ่เอาไปเข้าหม้อลุงชิน
เป็นไงมาแดงเลย
ปลานิลบ่เอาเด้อกลัวปลาแดงก็บ่เอาเอาปลาแดงออก นั่นแหละปลาแดงลูกมันปล่อยปล่อยเลย
ปลาแดงไป ไว้
โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ
ไปบ่นี่ตัวปานนี้มั้ง
นี่
บอยปล่อยเข้าท้องเบิดแล้วนั่นน่ะ
เนี่ย
บ่อันใดน้อยเอาออกอีหลีก็เอาออกนั่นแหละพี่น้องงามๆ
หน่อยเว้ยนี่
ไม่อร่อยเหมือนนี้